สวัสดีครับ ผมวันนี้มาเรียนพื้นฐานอีกนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ผู้ท่านที่เคยเรียนนะครับ อ่าเป็นคลิปที่สามนะครับ เป็นลายเต้ยโขงนะครับ ต่อจากอันที่ว่าเขาผมลงไปสองคลิปแล้วครับอัน อ่าแล้วก็เป็นการก่อปิกในไลน์นะครับ อ่านะครับทอดนี้นะครับ วันนี้มาต่อครับ อ่าเอาฮอตเท่านี้นะครับ อ่าครับ อ่าก็มีอ่าสมาชิกนะครับ มันเพิ่นถามเข้ามานะครับว่ามือใหม่อีหลีตั้งเสียงบ่ได้นะครับ อ่าซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้วครับ มีเทคโนโลยีนะครับ แต่ก่อนเราต้องฟังเสียงเอานะครับ ฟังเสียงก็ใช้เวลาเนี่ยนะครับ แต่ว่าหั้นฟังเสียงได้ก็ดีครับ มันบ่ต้องใช้เครื่องมือหยัง อ่า มันสิมี tuner นะครับ เขาเอิ้นว่า tuner นะครับ ครับ tuner ตั้งเสียงนะครับ ครับ มันสิช่วยได้นะครับช่วยได้เร็วพร้อมครับ อ่าเราปิดเสียงไว้เราตั้งก็ ครับ อ่าครับ เข้าดีครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ เป็นของ Aroma นะครับ ตัวนี้จะดีนะครับ เพราะว่าใส่มาหลายยี่ห้อแล้วนะครับที่มีราคาเท่ากันนะครับ เป็นของ Aroma นะครับ เอาใส่เป็นตัวสีแดงนะครับ ที่รับเสียงดีกว่านะครับ รับเสียงก็ดีกว่าตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำดีดนี่บ่อยากเข้าปานใดครับ เข้ายาก ถ้าเป็นตัวสีแดงสินะครับสิดีเลยนะครับ ตั้งใส่โหมดอิหยังก็เข้าเบิดนะครับ เข้าง่ายครับ ครับอ่ามาต่อกันบัดนี้ เปิดเสียงขึ้น เอาโน้ตนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงครับ ใกล้ๆเอาง่ายๆ เอาครับ ตอนแรกซอนมีนะครับ อ่า ดีดขึ้นดีดลงคือเก่านะครับ ซอนมี เรโดมี อ่า สังเกตว่าจะเล่นอยู่สองซองนี่นะครับบ่ได้หนีไปไหนนะครับ สองซองนี้ อ่า มือใหม่เลยนะครับ สำหรับมือเก่าแล้วมันก็สิเป็นตลกเนี่ยครับ สอนแต่ว่ามือใหม่เพิ่นก็อันนี้เป็นนะครับ ต้องเข้าใจเพิ่นนำ ซอนมีนะครับ อ่า ดีดขึ้นดีดลงครับ ดีดแล้วก็ ปล่อยแล้วก็ดีดนะครับ ซอนมีนะครับ อ่ามาใส่สายสองบัดนี้ ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นจากข้างล่างครับเลโด แล้วก็ข้างล่างปล่อยมีนะครับ ซอนมี เล โด มี อ่าครับมีนี่ปล่อยสองตัวเลยนะครับซอนมี เลโดมีไล่จากข้างล่างค้างทึ่ง เลโดมีนะครับหาต่อกันครับนิ้วเดียวนะครับเบิ่งง่ายๆซอน มี เล โดปล่อยตีเส้นหนึ่งมี อ่าวันนี้เรียกสลับกันบัดนี้ เส้นหนึ่งเออเส้นสองเส้นหนึ่งเลซอนมี อ่าจำได้นะครับตอนแรกเป็นซอนมี เที่ยวสอง เลโดมี เที่ยวสาม เลสลับกันสองหนึ่ง ซอน มีปล่อยเออ ครับเอาต่อง่ายๆเป็นซ่าๆซอน มี เลโด มี ต่อไปเลซอน มี ต่อไปครับ สายสองอย่างเดียวแบบนี้เที่ยวที่ สี่ เลโด ปล่อยเส้นสองดีดลา อ่านะครับ เลโด ลานะครับเส้นสองนะครับว่าแม่นเส้นหนึ่งนะเส้นหนึ่งที่เป็นเสียงนี้นะครับ เลโดลาเฮาสิขึ้นเส้นสองแล้วเตรียมสิออกเส้นสามนะครับเป็นเอา อันที่หนึ่ง ซอน ปล่อยดีดมี อ่าเส้นสองไล่ขึ้นเลโดแล้วก็ลงเลโด ดีดเส้นหนึ่งปล่อยมี อ่าเจ็ดสาม ไขว้กันเล ซอน มีปล่อยดีดมีเอ่อ สี่ เส้นสองอย่างเดียว เลโดลา นะครับประมาณนี้ อ่าเอาร่วมกันซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา อ่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เฮาหัดคอยหัดไปนะครับ อันนี้แหละทิปต่อไปก็เป็นออกเออที่ทิปต่อไปก็เป็นการสอนขอปิกนะครับในไล่ อันนี้เป็น ซอนหนึ่ง เลโดหนึ่ง เลซอนหนึ่ง เลโดหนึ่งนะครับที่เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าต่อกันอ่าช่วงที่แรกกับช่วงที่ สองนะครับ ช่องที่สอง อ่าเอาเท่านี้นะครับ ง่ายๆครับซอน มีดีดปล่อยเส้นหนึ่งเรโด มีเส้นหนึ่งปล่อยเรซอนมีเส้นหนึ่งปล่อยเรโดลาเส้นสองปล่อยนะครับ จำได้ว่าเรียนแค่อยู่สองซองนี้ครับมีการปล่อยเส้นหนึ่งเริ่มนะครับเส้นเปิดครับสองซองนี้นะครับ สองซองนี้ครับครับผมประมาณนี้แหละ ง่ายๆครับเอาหน่อยๆแค่หน่อย ถ้าฝึกประจำมันก็สิได้นะครับแป๊บเดียวก็ได้นะครับให้เรียนจังซี่ ครับผมประมาณนี้แหละ